Nice nice nice
มัน
หลังเข้านะหลังเข้านะ กลับครับกลับมา pin 4ครับกลับมา pin 4เดี๋ยวจะดันไป pin 6นะ
กูเข้าเกมไม่ได้ไอ้เหี้ย
กลับมาเคลียร์ pin 6ครับกลับมาเคลียร์ pin 6
มาช่วยแล้ว
เอ้ยมันปล่อยเขาไปแล้วเมื่อกี้มันลุมดิบได้ เอาไป
โอ้ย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 
กรุ๊ปที่ไหนกรุ๊ปที่ไหน
อ่า
pin 6 pin 6 pin 6ผมกำลังวับไป
pin six กรุ๊ป pin six กรุ๊ป pin six
pin 6
เวทคอลเลอร์เวทคอลเลอร์
ทำไมต้องมาเจ็ดแล้วต้องมาเจ็ด
ไม่มีแล้วเต็งไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาสบายมากมาอยู่อะไรกับกูคนเดียว
ใช่ตรงนั้นอีกไหมคนนั้นอีกไหมขอเสียงหน่อยครับ
กี้แม่งโดนลุมกระทำ
มันอยู่หน้าพีเจ็ดมันอยู่หน้าพีเจ็ดมันอยู่หน้าพีเจ็ด
โอเคกรุ๊ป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 วัน pin เซเว่น
ที่กำลังอยู่ดีทันได้อาร์มสามสแต็กเลยอาร์มหายไปตอนหน้าต่อตาเลย ตุ้ม
เซเว่นเซเว่นเราสลายมันเลยนะกลับมา10เดียวไหม
โอ้ยกลับมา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 
โอเค back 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 to pin 10
Back to safe zone, back to safe
กีเซเว่นกำลังไหลเลยแค่มีแทงหน้าหีตัวนึงแม่งมาดึงกูเฉย
เดี๋ยว
มีแค่เรากับเบิร์นิงเนาะ
เดี๋ยวต้องดูคลิปเรา โคตรส้นตีนแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวเวลาสั่งหลับ